เขาเริ่มสับสนกับการตัดสินใจของตัวเองแล้ว เขาสับสนในเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Temperance พลังงานของคนราศีธนู10ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู3ดาบพลังงานของคนธาตุลม คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุไฟนะคะหนักแน่นมั่นคงจริงใจเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะคะตอนนี้อาจพบเจอเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจท้อแท้ผิดหวังเหมือนโดนแทงข้างหลังเหมือนโดนหลอกลวงเหมือนโดนโกหกพยายามที่จะเยียวยารักษาบาดแผลหัวใจของตัวเองนะคะเรียนรู้ฝ่าฟันพยายามเข้มแข็งจากบทเรียนที่ได้รับบทเรียนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เริ่มสับสนกับการตัดสินใจของตัวเขา เขาคือใครนะคะ ใครที่เริ่มสับสนแล้วนะคะ เขาคือใคร The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก8ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู5ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม3ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Moon พลังงานของคนราศีมีนนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะ อาจจะเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนที่ลังเลนะคะหวั่นไหว หัวใจไม่ค่อยมั่นคงชอบเข้าสังคมปาร์ตี้เยอะคนรู้จักเยอะนะคะมีพลังงานลบในตัวเองค่อนข้างเยอะไม่หนักแน่นไม่จริงใจไม่มั่นคงแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็มีอีโก้มีทิฐิปากแข็ง ไม่ค่อยยอมขอโทษผิดแล้วก็ไม่ค่อยขอโทษนะคะปากแข็งหัวแข็งเราก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันหรือว่าไม่รักษาไม่ทนุถนอมของที่มีอยู่คนที่มีอยู่ปัจจุบันที่มีอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เขาสับสนเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้เขาสับสนเรื่องอะไร เขาสับสนเรื่องอะไรนะคะ แผนการที่เขาเลือกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของหัวใจ สิ่งที่เขาหวงแหนมากที่สุดนะคะ การด่วนตัดสินใจความใจร้อนนะคะ ความโมโหร้าย รักอิสระไม่ผูกมัด ยังอยากลั้นลานะคะ ยังอยากทำอะไรที่ตัวเองอยากทำ ยังไม่อยากหยุด ยังไม่อยากชัดเจนกับใครนะคะ เจ้าชู้มีตัวเลือกมีทางเลือก หวังว่าอนาคตข้างหน้าจะดีกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แอบหวังว่าอนาคตข้างหน้า จะพบเจอคนที่คิดว่า ให้ความสุขกับเขามากกว่า ที่เขาได้จากคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของคนที่มองหาความสุขในอนาคต แล้วก็หันหลังให้กับปัจจุบันที่มีอยู่นั่นเองนะคะ หากว่าคุณเคยคบเคยคุยกับใคร คนที่ทำร้ายหัวใจคุณอยู่ในตอนนี้ทำให้คุณเจ็บช้ำเสียใจนะคะ มีน้ำตา อาจจะมีมือที่3ก็ได้ คุณรู้สึกเหมือนโดนแทงข้างหลัง โดนหักหลัง คบกับคนโกหก คนไม่จริงใจนะคะ พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะอดทน พยายามที่จะฝ่าฟัน ให้หลุดพ้นความทุกข์ความเศร้าความเสียใจนี้นะคะ คนที่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิด ก็คือคนที่ทำร้ายหัวใจคุณนั่นเอง คนที่ไม่รู้จักพอ คนที่หวั่นไหว คนที่ ยังรักอิสระนะคะ ยังไม่อยากผูกมัดกับใคร ยังอยากเป็นโสดอยู่ หรือว่ามีความคาดหวังว่าอนาคตข้างหน้าจะต้องดีกว่าที่มีอยู่ในตอนนี้ก็เลยละเลยหลงลืมนะคะ ไม่ใส่ใจ ไม่ให้คุณค่า คนที่รักเขามากๆ ไม่ได้ให้คุณค่าความรักของคุณที่คุณให้กับเขานั่นเอง บางคนอาจจะค้นพบว่ายิ่งอยู่ยิ่งเลื่อนลอยนะคะ ชีวิตลอยไปลอยมาไม่มีหลักแหล่ง แต่บางคนที่เลือกไปกับคนใหม่ คนใหม่ก็ยังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่กับเขา หรือว่าคนใหม่ก็อาจจะคิดว่าเขายังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดที่ควรจะหยุดหรือว่าฝากชีวิตไว้นั่นเองนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเริ่มสับสนในการตัดสินใจของเขา ปล่อยมือจากคนดีๆแล้วก็มาคว้าเคว้งเอาอากาศนั่นเองนะคะ